ผมว่า Hilux Champ คันนี้ท้ายใหญ่สุดในตลาด ไม่มีซุ้มล้อ เปิดได้ 3 ทาง เกิดมาเพื่องานก่อสร้างและผู้รับเหมาอย่างผมเลยครับ
มีร้านบน Hilux Champ เนี่ยดีครับไปหาลูกค้าถึงบ้านแล้วฮะไม่ต้องรอลูกค้ามาหาเราครับ เปลี่ยนจากค่าเช่าร้านนะฮะมาเป็นค่าผ่อนรถนะครับ สบายกว่าคุ้มกว่าเยอะ ถ้ามีสาขาที่ 5 ผมก็เลือกแชมป์ครับ
Hilux Champ ทำให้ชีวิตเกษตรกรง่ายขึ้น รถไม่แพงแต่ให้ความสุขได้มาก สเปคกำลังดีในราคาที่เหมาะสม อึดแกร่งทนเหมือนผมเลยครับ ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่อย่างผม
แค่ได้ชื่อว่า Hilux ก็เชื่อได้เลยว่าทน ถ้าเทียบไซส์จัมโบ้กับรถแชมป์มีขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ราคาลงมากว่าครึ่งหนึ่ง ในแง่ของการลงทุนผมว่าคุ้มค่ามากกว่ากำไรก็มากกว่าครับ
งานขนส่งต้องใช้ Hilux Champ ค่ะ เพราะว่าบรรทุกได้เยอะ ต้นทุนต่ำคืนทุนไวค่ะ Hilux Champ ใช้ก่อนได้เปรียบค่ะ ก็ถ้ามีเงินอีกก็สั่งมาอีกค่ะ เราเลือกแชมป์ลุยไปด้วยกัน